สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M and N Ford วันนี้นัตตี้มากับชุดแต่งเหล็กรอบคันค่ายใหม่นะคะ ที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆค่ะ EXTREME เท่ๆดุดันนะคะ เหล็กหนาเหล็กแกร่งที่จอดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมนะคะว่าชุดแต่งเหล็กรอบคันของ EXTREME มีอะไรให้ลูกค้าได้เลือกรับชมและเลือกใส่กับตัวรถของลูกค้ากันบ้างนะคะ ถ้าชอบชุดแต่งแบบนี้เตรียมแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าพร้อมจัดนะคะ พร้อมซื้อพร้อมแต่งนัตตี้ก็จัดให้ค่ะ ทางด้านหน้าเลยที่เห็นจะเป็น กระจังหน้าและกันชนหน้าชุดแต่งเหล็กเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นชิ้นเดียวนะคะ ติดกันมาเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลยทั้งกระจังหน้าและกันชนหน้า ตัดด้วยสีแดงที่เป็นฟอนต์ฟอร์ดแบบนี้นะคะ มีไฟ แอล อี ดี ทางด้านบนให้ด้วยสีแดงเป็นไฟแบบใหญ่ๆเลยปกติที่เห็นนัตตี้รีวิวจะเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ กระจังหน้า Ford แบบอะแดปเตอร์ ไฟ แอล อี ดี อันเล็กๆค่ะ แต่อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ใส่มาให้ที่เป็นขนาดใหญ่เลยค่ะ มีห่วงลากจูงให้ด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟค่ะ ตัดหมอกยังใช้ได้เหมือนเดิมปกติเลยนะคะ เพราะเขาจะเว้าตัวไฟตัดหมอกที่มากับตัวรถให้ด้วย แต่ เขายังมีไฟสปอตไลท์ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมมาให้ด้วยเลย อันนี้ลูกค้าจะไปนะคะ ไม่ว่าจะเข้าสวนเข้าป่านะคะ พร้อมลุยได้หมดเลยค่ะ ทางด้านล่างค่ะ เขาจะเป็นกันแคลงกันกระแทกสีแดงมาให้เลยเป็นแผ่นนะคะ ซึ่งยาวไปถึงทางด้านใต้ของตัวรถเลยค่ะ นี่อย่างที่นัตตี้บอกเลย พร้อมลุยเข้าป่าได้แบบสบายมากๆค่ะ เหล็กหนาเหล็กแกร่งชนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวค่ะ มาดูทางด้านข้างกันต่อเลย คันนี้นะคะช่วงล่างลูกค้าจัดทรงยกสูง สอง นิ้ว เปลี่ยนปีกนกของโยงด้วยลูกหมากกันโคลงและเป็นโช้คซับแท้งค่ะ แปด ระดับเลยของ Profender ค่ะ แม็กยางเปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นล้อของ Fuel ลายแบบนี้เลยนะคะรัดเข้ากันกับยาง เอ็ม ที ค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ รับกับคิ้วล้อค่ะ ใส่คิ้วล้อให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ มาดูบันไดทางด้านข้างกัน บันไดของ EXTREME ก็มาเป็นเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เขาจะมีตะแกรงมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยระบายน้ำและกันลื่นได้ด้วยค่ะ เวลาลูกค้าใส่ลุยสายออฟโรดหรือล้างรถค่ะ น้ำก็จะไหลออกจากตัวบันไดได้เร็วด้วยนะคะ สติกเกอร์ระบุค่ะ ชุดแต่งของ EXTREME เลย รถคันนี้จะเป็นรถของร้านชุดแต่ง EXTREME นะคะ roll bar เหล็กค่ะ เท่ไม่แพ้กับตัวกันชนหน้าเลย มาให้เท่ๆ Transformer แกร่งๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำแล้วก็ตกแต่งสีแดงให้ดูโดดเด่นแล้วก็สวยมากยิ่งขึ้น มีไฟเบรกดวงที่สาม ไฟส่องท้ายกระบะค่ะ ก็มีมาให้ด้วยสำหรับตัว roll bar เหล็กคันนี้ไม่ใช่แค่เท่อย่างเดียว ลูกค้าใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าขนของบรรทุกของ สามารถผูกรัดของนี่ค่ะ ที่เขามีก้านตรงนี้มาให้ด้วย ผูกรัดของใช้งานกับตัว roll bar เหล็กของเขาได้เลยนะคะ มาดูกันชนท้าย กันชนท้ายเหล็กของ EXTREME ก็เท่ไม่ซ้ำใครค่ะ เรียกได้ว่าเท่และโดดเด่นมากๆสำหรับชุดแต่งอันนี้นะคะ ขับบนท้องถนน ไม่ต้องกลัวว่าจะไปซ้ำใครค่ะ อันนี้โดดเด่นแน่นอนแล้วก็เท่แกร่งนะคะ พร้อมกันรอบคันทั้งชุดเลย มีตัวห่วงลากจูงที่เป็นบอลหัวบอลลากจูงใส่มาให้ด้วยอย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวเหยียบขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแผ่นเหล็กสีแดงมาให้แบบนี้โดดเด่นเลยค่ะ กันลื่นด้วยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นไฟถอยมาให้ด้วยเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังอะค่ะ ไฟตัวนี้จะขึ้น พร้อมกันกับตัว กล้องที่มากับโลโก้ค่ะ เวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดตัวนี้มีประโยชน์เลยนะ เข้าป่านะคะ จอดรถในที่มืดใส่เกียร์ถอยหลัง เราจะมองเห็นเลยค่ะว่าทางด้านท้ายเนี่ยมีอะไรอยู่วางอยู่บ้าง หรือมีเด็กมีสัตว์มีสิ่งของอะไรไหมนะคะ ตัวนี้เขาก็เพิ่มความสว่างให้กับทางด้านท้ายค่ะ มีตัวห่วงลากจูงสีแดงอย่างนี้มาให้อีกด้วยนะคะ ชุดแต่ง EXTREME เท่ๆแบบนี้ถ้าชอบนะคะ ทักหานัตตี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแบบไหนนะคะนัตตี้ M&N FORD จัดให้ลูกค้าได้หมดเลย ซื้อรถกับนัตตี้ดียังไงนะคะ ชุดแต่งลูกค้าสามารถเลือกเองได้ ทั้งหมดอยากได้แบบไหนนะคะ ขอแค่ให้บอกกับนัตตี้และตัวชุดแต่งค่ะนัตตี้คุมงานดูงาน ตรวจงานเองก่อนทำการส่งมอบที่สำคัญค่ะ เราต้องชัดเจนนะคะในเรื่องของการซื้อรถนัตตี้ชัดเจนในเรื่องของรายละเอียดของแถมนะคะ หรือในส่วนที่ลูกค้าจะเพิ่มชุดแต่งอันนี้นัตตี้จะทำรายละเอียดให้กับลูกค้าชัดเจนก่อนทำการจองรถแน่นอนค่ะ เงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ไม่ได้ผ่านบัญชีของเซลล์แต่อย่างใด อันนี้ลูกค้ามั่นใจปลอดภัยในเรื่องของการเงินได้เลยค่ะ ฝากอีกสองช่องทางเพจของนัตตี้นะคะ จะเป็นเพจ Facebook และ TikTok ค่ะ M&N FORD เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจให้กับนัตตี้เยอะๆด้วย และที่สำคัญค่ะ Channel M&N FORD ที่ทุกคนมารับชมอยู่ตอนนี้รีวิวนะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นรีวิวที่ ห้าร้อย ได้แล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า รุ่นไหนชุดแต่งอะไรดุดันแบบคันนี้หรือดุดันกว่าคันนี้นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ